ดีนะคะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตพลังงานกันนะคะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ แล้วก็อยากจะบอกอะไรคุณนะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ วันนี้จะเป็น Pick a Deck นะคะ วันนี้มีให้เลือกสอง deck เท่านั้นนะคะ นี่คือตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ แล้วก็นี่ deck ที่สองนะ นึกถึงหน้าเขานะคะ แล้วก็ ถามนะคะกับคำถามที่ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะณตอนนี้แล้วก็อยากจะบอกอะไรเรานะ นกให้เวลาเลือกนะคะห้าวินาทีนะ โอเค เราไปเริ่มกันที่เด็กที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกเด็กสีเขียวนะคะ มาดูกันนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะณตอนนี้นะ ขอดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ Judgment นกว่าเขา เขาอยากที่จะพูดนะคะ อะไรบางอย่าง เหมือนเขาอยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ เอ่อ เขารู้สึกว่า คุณเป็นคนที่ใช่อ่ะค่ะ นะ รู้สึกว่าเขาอะเปิดใจให้กับคุณมากๆเลยนะ คนคนนี้นะคะ เขา เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอะ คือหนึ่งเหรียญนะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรนะคะ หรือเป็นคุณเองก็ได้นะ เขารู้สึกผูกพันกับคุณอย่างบอกไม่ถูกนะคะ อืม ถ้าช่วงนี้คุณห่างหายกันไปนะคะ ไม่ค่อยได้คุยกันเนี่ย เขาคิดถึงคุณนะคะ เหมือนเขาอยากดูแลคุณนะคะ คนคนนี้นะ อ่า เขามองว่าคุณเป็น แม่ที่ดีก็ได้นะคะ เป็นพ่อที่ดีก็ได้นะ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ อ่า เขารู้สึกว่าคุณเป็น โอกาสที่ดี คนที่ดีที่เข้ามาในชีวิตเขานะคะ อาจจะเป็นคนที่เหมือนเขารอคอยมาตลอด แล้วก็มาเจอคุณอะไรแบบนี้นะคะ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะ ควีนถือถ้วยค่ะ คุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนอ่อนหวานนะคะ ในสายตาเขานะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้ค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะ อาจจะเป็นในทางที่มันมั่นคงขึ้นนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ บางท่านก็คือเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ เพิ่งเจอกัน บางท่านก็คืออาจจะ คบหากันมานานแล้วนะคะ ซึ่ง เขาอาจจะรู้ทั้ง เอ่อ หมายถึงว่ารู้จักหลายๆด้านในความเป็นตัวคุณแล้วนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ ด้านขาว ด้านดำ อะไรอย่างเงี้ย ด้านมืดของเรา ด้านที่ดีของเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ เขาแฮปปี้นะคะ ที่มีคุณอยู่ในชีวิตเขาอะค่ะ เดทขึ้นมา คุณน่าจะเข้ามานะคะ เข้ามาทำให้เขามีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเขาอะค่ะ หมายถึงก่อนหน้านี้ถ้าเขารู้สึกแย่นะคะ รู้สึกโดดเดี่ยว หรือเพิ่งจบความสัมพันธ์เก่าๆมาเนี่ย คุณก็เข้ามานะคะ เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตเขานะคะ ทำให้เขามีความสุขอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้นะคะ อันนี้คือความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะ ทีนี้มาดูค่ะว่าเขาอยากจะบอกอะไรคุณคะ ทีมที่หนึ่งเขาอยากบอกอะไรคุณนะ บางท่านนะคะ คุยกับชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนนะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ คนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะ เขาอยากบอกอะไรคุณคะ เขา เขาอยากบอกว่าเขา เขามีความระมัดระวังตัวนะคะ เขาอาจจะ กลัว กลัวว่าคุณน่ะจะไปจากเขา หรือว่าเขาอาจจะมีความไม่มั่นใจอะไรบางอย่าง เขารู้สึกว่า เขาจะสามารถเติมเต็มให้กับคุณได้ไหมนะคะ อ่า หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ ระแวงหรือแบบไม่มั่นใจอะค่ะว่า ว่าจะเติมเต็มให้กับคุณได้ไหม แล้วเขาก็กลัวว่าวันหนึ่งคุณจะหันหลังทิ้งเขาไปอะไรอย่างเงี้ย หันหลังจากเขาไปอย่างเงี้ยค่ะ คือด้วยความที่คุณเป็น ควีนเหรียญนะคะ คุณค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมนะ คนที่เข้ามาเลือก ทีมที่หนึ่งนะ คุณเพียบพร้อมมากๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณดีหมดเลยนะ ในสายตาเขา แต่เขาอาจจะเนี่ยบางท่านนะคะ ต่างกันด้วยฐานะก็ได้นะ ฐานะคุณอาจจะดีกว่าเขา แต่เขาก็อาจจะยังไม่ได้ดีเท่าคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม เขาก็มีความ ไม่มั่นใจอยู่ในนั้นนะคะ คนคนนี้ก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดื้อนะคะ อ่า เขาอยากบอกว่าคุณ คุณเป็นคนที่ รักตัวเองเป็นนะคะ แล้วก็มีคุณค่าในสายตาเขามากๆ จนเขารู้สึกว่าเขาไม่รู้ว่าเขาอะ จะดูแลคุณได้ดีหรือเปล่า จะเติมเต็มให้กับคุณได้ดีหรือเปล่า เหมือนชีวิตเขายังไม่มีอะไรเลยอะ อ่า หรือว่าถ้าเกิดคนคนนี้ คนที่คุณถามถึงเนี่ย เขาก็ทุกอย่างเขาพร้อมหมดแล้วนะคะ อ่า ฐานะอาจจะเท่าคุณก็ได้นะคะ แต่ตัวเขาอะ ด้วยความที่เขา อาจจะยัง รักอิสระนะคะ ยัง อยากจะทำอะไรก็ทำตามใจตัวเองอยู่เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยนะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณเขากลัวว่าคุณอ่ะ เอ่อจะรับไม่ได้นะคะด้วยความที่เขาแบบยังไม่ยึดติดกับอะไรนะคะ แต่ถามว่าคุณมีค่าไหมคุณมีคุณค่าสำหรับเขาคุณสำคัญสำหรับเขานะคะแต่การที่เขาทำตัวเป็น The Fool เนี่ยนะเขากลัวว่าคุณอ่ะจะหันหลังให้กับเขาไปเช่นกันนะคะนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะ คุณมีเสน่ห์ค่ะคุณน่าหลงไหลสำหรับเขาคุณเป็นคนที่ดูดีนะคะเขาให้เกียรติคุณนะอ่า ให้เกียรติคุณนะคะเขารู้สึกว่าคุณอะ ดูน่าค้นหานะคะบางทีคุณก็ดูคาดเดายากนะคะ เขาชอบคุณตั้งแต่ ครั้งแรกที่เจอกันนะคะเหมือนกับว่าเขาตกหลุมรักคุณเขาปิ๊งคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันนะคะนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะเด็กที่หนึ่งนะ ค่ะคำทำนายก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะเด็กที่หนึ่งนะยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะเจอกันใหม่ในคลิปค่ะ ค่ะสวัสดีนะคะเพื่อนๆที่เลือกสำรับที่สองนะคะมาดูกันว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะแล้วก็อยากจะบอกอะไรคุณนะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ หกดาบ เจ็ดถ้วย อืม ห้าไม้ อืม เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ นกมองว่าก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้นะคะคุณคุณกับเขาหรือว่าตัวเขาเองเนี่ยแหละอาจจะมีปัญหากัน หรือว่าเขาอะมีปัญหากับความคิดความรู้สึกของตัวเขาเองนะคะว่าคุณคือคนที่ใช่หรือเปล่า เขาอยากไปต่อกับคุณไหมอะไรอย่างนี้นะคะแต่ตอนนี้เหมือนกับว่าตัวเขาอะ รู้แล้วนะคะ นะเขารู้แล้วว่าเขาอยากไปต่อกับคุณนะขึ้นหกดาบ หกดาบคือถ้าคุณมีปัญหากันเขาก็อยากที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณนะคะแล้วไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะ อ่าแต่ถ้าไม่มีปัญหากันอาจจะเป็นความรู้สึกของเขาเองนะคะที่แบบ สับสนในตัวเองนะคะว่า คุณใช่สำหรับเขาหรือเปล่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวเขาเองอาจจะมีช้อยหรือตัวเลือกค่อนข้างเยอะมีคนเข้าหาเยอะอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะคนคนนี้นะ เนี่ยเขาเครียดนอนไม่หลับเลยนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะเหมือนเขาเข้าใจแล้วนะคะเขารู้แล้วนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ ห้าดาบนะคะ อืม ห้าดาบกับหกดาบ คุณต้องมีปัญหาทะเลาะกันแน่นอนเลยนะ อืม โอเค เนี่ยแหละ ถ้าก่อนหน้านี้เขาเอ่อคุณและเขามีปัญหากันนะคะ ตอนนี้เขาตัดสินใจได้แล้วนะคะว่า คุณคือคนที่เขาอยากจะสานความสัมพันธ์ต่อนะคะ เขาอยากติดต่อหาคุณนะ เขาตัดคุณไม่ได้ค่ะ สุดท้ายแล้วเขาไปอยู่กับตัวเอง เขาคิด นะคะ เขาคิดเขาเข้าใจตัวเขาเองแล้วนะคะว่าช่วงที่เขาเงียบไปนิ่งไปเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่นะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะสับสนนะคะ สุดท้ายแล้วเขารู้แล้วว่าเขาขาดคุณไม่ได้ เขาตัดคุณไม่ได้นะคะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีความแบบ มีแรงดึงดูด นะ เขารู้สึกว่าคุณมีแรงดึงดูดกับเขามากๆนะ มี passion นะคะ มีแรงปรารถนาค่อนข้างเยอะนะคะ อ่า นกมองว่าเขาเขาน่าจะ ตอนนี้คือถ้าเขาเงียบนิ่งหายไปนะคะ เขาอยากติดต่อคุณมานะ นะสำหรับทีมที่สองน่าจะมีปัญหากันจริงๆนะคะ ขึ้นสิบดาบ บางท่านบางคนจบกันไปแล้วนะคะ อ่า เขาอาจจะรู้แล้วนะคะว่า เขาไม่สามารถที่จะเสียคุณไปจริงๆนะคะ อืม เขาจะติดต่อมานะคะ นกดูจากหน้าไพ่นะ เขาจะติดต่อมา เขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณนะ เขารู้แล้วค่ะว่า คุณคือคนสำคัญนะคะ ที่เขาอยากจะมอบความรักให้กับคุณนะ บางท่านบางคนนะคะ คุยกับชาวธาตุดินนะ พฤษภกันมังกรนะ ชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีน โอเค ขอดูหน่อยว่าเขาอยากบอกอะไรคุณคะ บางท่านก็คุยกับคนที่เด็กกว่านะ โอ้ Three of Swords อืม คือเนี่ย สามดาบอาจจะเป็นไปได้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ดีที่สุด คนที่ใช่นะคะ แต่อาจจะเป็นคนที่เขาไม่สามารถที่จะเลือกได้ก็ได้นะ ขอดูนะคะ สามดาบ อันนี้เอาครับ เขาอยากบอกว่าเขา เขาอยากให้คุณให้โอกาสเขานะคะ เขายังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขารู้ว่าเขาทำให้คุณเจ็บปวดนะ ในบางท่านบางคนก็เป็นความสัมพันธ์แบบรักซ้อนนะคะ มีเรื่องของตัวเลือกเข้ามาด้วยนะ อ่า เขายังรักคุณอะค่ะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะ แต่คนคนนี้เขาอาจจะช้อยเยอะตัวเลือกเยอะนะคะ อืม เขายังเขายังชอบคุณมากๆยังรู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะต่อให้เหมือนกับว่าเขาแบบ รักสนุกดูเหมือนไม่จริงจังนะคะ อะไรสักเท่าไหร่นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่จริงๆแล้วเขา เขาก็ยังอยากที่จะมีคุณในชีวิตของเขานะคะ นะหกไม้ เขายังอยากที่จะชนะใจคุณนะคะคนคนนี้นะ เขาหวังว่าคุณจะให้โอกาสเขานะคะนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะ อ่าไม่ว่าคนคนนี้จะมีพันธะหรือไม่นะคะอ่าเขาก็ยังอยากที่จะมีคุณนะเพราะว่าเป็นดวงแบบโดยกว้างนะคะนุอ่ามันจะเป็นไปได้สอง สถานะนะสถานะที่หนึ่งก็คือว่าเขาอาจจะมีพันธะอยู่แล้วนะคะซึ่งเขาก็ยังรักคุณอยู่นั่นแหละนะ อือฮึ แล้วก็อยากให้คุณให้โอกาสเขาหรือเป็นอีกสถานะหนึ่งก็คือ เขาอาจจะมีช้อยมีตัวเลือกเยอะอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ เขาก็แบบไม่รู้ใจตัวเองนะคะว่ารู้สึกยังไงกับเราสุดท้ายแล้วเขารู้ใจตัวเองแล้วเขาก็อยากที่จะกลับมานะคะในความสัมพันธ์นี้นะคะอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะก็ประมาณนี้เลยนะคะวันนี้ก็จบคำทำนายไปแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะเด็กที่สองนะ ก็นกต้องขอขอบคุณนะคะทุกการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณทุกการ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะให้กับช่องของเรานะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเลยนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องของเราไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ